ผู้เชี่ยวชาญไหมคะ
อย่า อย่าเขาถามฉันเลยถึงกลัว เดี๋ยวฉันตอบไม่ได้
เกมล่า ทรชนมีกี่ตอนคะ กี่ตอนอะ
8เหรอ
10 กว่า
18เหรอ
10ไม่รู้อะจำไม่ได้ฮะ
แปด18ปะ
คนบอก18
อืม
วันนี้ตอนที่8แล้ว
What is your favorite place in Thailand? Everywhere in Thailand I love to go.
อืม
I love to go everywhere. Mountain, ocean, everywhere. ทุเรียนอร่อยมากครับพี่หมากรีวิวทุเรียน มีทุเรียนด้วยเหรอในกล้องเมื่อกี้
ไม่มีไม่มีหมายถึงว่าครั้งก่อนก่อนว่า
อ๋อ Where is มวยเมยมวย
เหมย
เมยเมยเหรอเมยเหรอ Where is เมย
มิวอ่ะใช่ป่ะ ละคร
เออ จะตอบว่าไง <laughs> ไม่อยู่ พี่แพรผู้จัดการของหมากใช่ไหมคะใช่ค่ะติดต่องานก็ติดต่อคนนี้เลยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
อืม
โทรศัพท์แปะอยู่หน้า IG นะครับโทรมาติดต่อเรื่องงานได้นะครับโทรมาคุยเล่นไม่ต้องโทรมาครับ
คนโทรมา
เพราะว่าพี่แพรเจอบ่อยมากเลยครับใช่ไหม
จริงค่ะ
มีคนโทรมาคุยเล่น
ทุกเช้าและทุกดึกดึกค่ะ
พี่แพร แบบ ตี 3ตี 4ไม่นอนอ๋อรับโทรศัพท์ นะฮะ ไม่มีโอกาสกัมพูชาพี่หมากอยากไปประเทศที่ไม่มีใครค่อยไปกันไหมคะอยากไปนะครับผมชอบ feel นั้นชอบ feel นั้นเหมือนกันนะไปแบบที่ที่เราไม่รู้จักไปแบบที่ที่คนเขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ดี happy ไปที่ไหนก็ happy ครับขอให้ได้ไปเที่ยว กับคนรู้ใจนะครับ ปีนี้พี่หมากจะมีละครกับพี่ย่าไหมคะ ยังไม่รู้เลยครับ Where do you go พี่หมาก I'm going to see Kimmy ครับ ปีใหม่มีทริปไหมเอ่ยยังไม่รู้เลย ถ้ำนาคาถ้ำนาคาเห็นคนไปเยอะมากเลยครับ ดีนะแต่เขาบอกว่าต้องเตรียมตัวหน่อย ใช่ไหม เพราะว่าเดินขึ้นสูงพี่แพรเคยไปถ้ำนาคายัง
ไม่เคยค่ะ
จะไปไหมคะสายมูอย่างเรา
อ๋อ ค่ะ
สายสุขภาพอย่างเราแข็งแรงอยู่แล้ว
อืมได้ค่ะ AAA Vitality Plus ค่ะ
นั่น เคยไปเที่ยวเบตงเบตงก็อยากไปใต้ใช่ไหม ใช่ You are good actor ขอบคุณครับ thank you อ่านชื่อของฉัน
เบตงเบตงอยู่ยะลา
อ่านไม่ออก พวง